กดแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง ปองปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันคือเก่าเด้อ พบพ้อกับบารมีพากินพาแซ่บเด้อพี่น้อง มื้อนี้มีกุ้งแซ่บๆ พี่น้อง ตัวบักใหญ่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง ไอ้ตัวบักใหญ่พี่น้อง
น้ำปลา
กุ้งยังวะเนี่ย
กุ้งแม่น้ำ
บ่ กุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำบ่
กุ้งแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่แล้ว ซอส
น้ำจิ้มรส
ละลายซอส
รสเด็ดพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ
เอาป้า
พี่น้อง
มึงก็อยากกินปลา
มีหลายอย่างนะพี่น้อง
มีกุ้ง กุ้งย่าง ปลาเผา
เอาแกงกัน เอาแกงเดี๋ยวมาแกงใส่กับมั่นใจเนี่ย
ทางนี้ไปตำซั่วหรือทางนี้เด้อ
อันนี้
เอาแม่เบียร์
จัดไป
เปิดเบียร์มา
อยากกินหัว
เอาเลย กินนะ บ่ต้องเกรงใจนะ
แม่จะหอมลงมือแม่
เปิ้ลยังไม่กินนะ
กินได้ กินได้
กินอะไรเบบ
บ่วงเลยมา
กินเด้อ กินเด้อ บ่ต้องเกรงใจ
เป๊ปซี่ฝั่งนั้นเลยเด้อเฮ้ย กินได้เฮ้ย
เออ เออ บ่ยาก
จอกคันดิ จอกเบื่ออาหารนี่ จอกย่าง
คือบอกกันไก่ตัดดับ
เอาน้ำแข็งไปก่อน
มันอยู่ตรงไกลข้างๆ มัน
ปวดปวดแก๊บแก๊บแก๊บเหรอ
เอาไปนะ
มันกินกับตะมูเลย
กินได้ปลาเผาอยู่อีกแล้ว
เอามา เออ นี่เอา
เขาว่ากันอยู่เนาะ
ปิดประตูแล้ว
กินน้อยเดียวตื่นมาเจ็บหัว
มันต้องไปทำ
ขอบคุณพี่น้อง
มันต้องอะไรเนาะ แสงโสมเพียวๆ มีมะนาวใส่กับอีฝน
เอาเดี๋ยวพี่นอนพี่ปอบเนาะ
สิเปล่าว่าจ้าครับขออีแปะ
แซ่บๆ พี่น้องเด้อ
เอาไม่ใช่ไหมเอามาใส่
น้ำจิ้มตัวนั้นบ่เอาเนาะ
ก็หาบางๆ มาได้
บวงใส่เขา
บวงบ่ บวงบ่
เนี่ยบวงหลาย
เอาไปเดียว
กินได้เลย อย่าเกรงใจนะ กินได้
กินแล้วเด้อ นี่หิวละ
กินได้เลย อย่าเกรงใจ
มาทีแรกว่าจะกินสุกี้ อยากกินสุกี้
กินเด้อ บ่ต้องเกรงใจเด้อ สดได้ทางนี้
บ่ได้ไปตลาด กินสุกี้ในใจความหวาน
พี่น้อง
มากินสุกี้กับบ่ยากเนาะ ซื้ออันแมคโคร ไปซื้อแมคโคร
คาราเบลกำลังสินอน
มา มา
มาเด้อ มาเด้อ
คนอยากนอนแฮงเลย
ไม่กินยาแล้ว
คนจะนอนอยู่เนาะ
รีบนอนดีๆ ทาครีมเรียบร้อย
เสียงของเจ้าไป บ่แม่นพากันไปแหกปากห้องได้บ่ เสียง
บ่ได้แหกได้หายจังสา
มันเด้น้องชายเจ้านี่
บ่ได้หายจังสา พอดีผลักข้อยเข้าไปข้างใน
ลอยเมียมาเสียโตว่าซั่น
เข้าไปข้างในแบบตีงคิงบ่ได้อยู่กันแบบ
เอ้า เจ้านั่นได้เขา
จนหายใจบ่ออก เขาจนบ่
เขาไปมื้อแรกม่วนแท้ม่วนเถิง ข้อยอยู่ข้างนอก ข้อยบ่ได้ ข้อยไปเต้น ข้อยไปเต้นอยู่ข้างนอกไง เขาเปิดเพลง
ครั้งที่สองไปลงเขาสวยเจ๊จังออกบ่ได้
เขาเอิ้นซอยคอกงัวคอกควาย
พวกแกะให้บ่
เล็กน้อยหั่นนะ
กล้วยก็บ่เห็นอีกโต กล้วยน้อยกล้วย
พี่ยินก็อยู่ไหนหั่น จักก็บ่
บ่
พี่ยินเฮ็ดงาน
พี่ยินอยู่หั่นบ่
บ้านเรา
โอ้ ก็จะแวะไปหาแล้วแหละ ก็จะ มา มา พี่น้อง พี่น้อง
ใช่บ่
เออ สุขุสุคน
กินแม่เฮ้ย
เอาแม่ข้าวปุ้นเลย
ตำซั่ว
เอากระดาษทิชชู่มามึงเถอะ
บ่ตำบ่ได้กิน บ่ตำบ่ได้ชิม ให้เขาชิมแล้วเขาบอกว่าจักแซ่บจักบ่แซ่บบ่จัก
ไปนี่แหละเป็นคนชิม
ทาครีมอย่างคักแน่ กำลังสิเสือนะ โอ้ย ข้อยหยุดงานมื้อนี้นอนตั้งแต่เที่ยงจนฮอด 6 โมงแลง
มานอนนี่ยาคุมเนาะ
ผัวมาก็แล่นซักขอบประตู กุญแจก็บ่เอา โอ้ อยากหาขนาด อารมณ์เสียขนาด จนบ่กินหยังเลย นอนอย่างเดียว ก็บอกว่าสิหยุดนอนเนาะ
ห้ามรบกวนเนาะ
ข้อยบ่กินหยังไดคันข้อยนอน
ใช่ น้ำจิ้มแต่เอากินมันแซ่บ
สีแดง คนน้ำบักดำ
สีฟ้า
อ๋อ สีเขียว
ตัวนี้สีเขียวเด้อ
เอาก็ไม่เขียวหรอก
กินแล้ววะ
กินไหนเนี่ย
กุ้งบ่เฮ้ย
เอาตัวไหนกุ้ง
บัวสิปอกให้ บัวสิแกะให้
ฝั่งนั้นมีอยู่บ่ ฮะ บ่วงเท่าเด็ดล่ะ
ป้าได้บ่มี
เอากระดาษมาใส่เลยเด้อ
เจ้านี่กินหยังกัน
กุ้งตัวบักใหญ่พี่น้อง
กระดาษทิชชู่แม่แน่พี่น้อง
จะมือเปื้อนๆเนาะ
เป็นแบบดึงแบบนั้น
กินแล้วมันก็คัน
กินกุ้งก็คันเถอะ
กินแล้วก็คัน เกาบ่ถึกนะ
มาเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน
มันแผลละ
จะมาอีหยัง
มันแผลหรอ มีเอา
มันเป็นแบบนั้น มันก็เป็นแบบมัน
เอา
ไอ้บ่วง บ่วงเด้ บ่วงเฮาหมดแล้วเด้
มันดำมันลงไปสั่งหมดจ้ะ
แซ่บด้วยส้มตำ
ใส่เห็ด
เสี่ยวเด้
เป็นคนซิมบอกแล้ว ใส่ชูรสได้หลาย
เบ้ย
กำลังอาบน้ำแล้วนะ กำลังสินอน ลุกจังจัง
เอาดิ อ่ะ ซด ลืมเลย
เบียร์บ่เจ้า
ก่อนจะเป็น
ยอมไหม
เก็บปาก ถ้าตู้แก้วอยู่ห้องยังอีกอันนึงคือบ่
บอกแน่เนาะ
ไปนะ ยกนะ
ไปกินน้ำเปล่า
บ่ โอ้ เสียของบ่ได้กินน้ำเปล่า
นี่โป
นี่เด้
หนา
แปรงฟันมาใหม่
ๆ เดียวยังอ่ะ เอาไปมา ซอย มาซอยกัน มันกุ้ง
ตัวนั้นแล้วแซ่บ
น้ำมันกุ้งบ่ในกระปุกอะ ก็คือจกออกใส่กระปุก
เอาไว้ร้านได้ยาม
ยามบ่ปากฟัง
เอาบ่เฮ้ย ดองเอามาใส่เบิ่ง
นี่บ่
ให้ดองแน่
เอาอยู่ในตู้คอยอยู่มาจน
กินนมอะ จนวางโทรออกนะ เธอสิบอกหยัง
เหยาะแท้ เขาบ่อยากขึ้นหน้า เขาสิอยากกินเหล้ากินเบียร์ ไผยังวะ
มันเส้นเขาออกที่แบบบ่นะ
เอาใส่บนพักที่ ว่ากัน นี่ว่าพากันแท้
เข้มแล้วฮะ เอาไปบ้างใส่ปลา
เอาก่อน
เฮ็ดกงคนนี้แล้วนี่ ตำซั่วแล้วก็แล้ว
เนาะ ซีมมันก่อน
แซ่บ
พ่อใหญ่นี่เราตำเองเนาะ
ตำกระต่างหา คนชิมกระต่างหา
เอาให้คนละคนกัน คนสั่งให้ปรุงกันต่างหากอีก
เจ็บปาก โอ้ เกือบเต็มคาราเบลเนาะ
โอ้ ลืมพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ
กินจนจะอิ่มไหม ลืมพี่น้อง
ถ้าตุ้ยเพิ่นบ่เอาไม้ถูมา
ลืมพี่น้องปองปายนี่พี่น้อง
มีอะไรถู
ใหญ่ๆ พี่น้อง
ติ๊กต็อกบ่ได้ปิด
อ่านวิดีโอแล้ว
แซ่บมาก โอ้
เห็นหน้าข่อยเต็มๆ เลย
แม่นเบิดได้อยู่
ข่อยบ่
บ่เห็นจะบอก
ปิดสติกเกอร์ไว้
บ่เห็นจะบอกไง มันสี่คนเต็มคาราเบล
ดีนะ
ກົດຕິດຕາມໃຫ້ເດີ.
ຊິພະຍາຍາມ
ຕິດຕາມໄວ້ ຊ່ອຍກັນປັ່ນຫວາ?
ເອີ ພະຍາຍາມປັ່ນໃຫ້.
ຕິດຕາມໄວ້ຊື່ໆ ຜູ້ຕິດຕາມ.
ນາງອັນນີ້ນາງຂາວແທ້ຂາວຫວານຢູ່ໃນຮູບ.
ໄດ້ໄງວະ?
ເອີ ຂາວແທ້ຂາວຫວານ.
ຕົວຈິງກວ່າກະດຳ.
ກ້ອງຈະບໍ່ດີເດ້ຫັ້ນນະ.
ເນາະ.
ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ.
ວ່າຖ່າຍຕອນເຮົາກິນເຂົ້າ ອີ ແລ້ວກະດຳແທ້ດຳຫວານຊັ້ນ
ກ້ອງຈະຫຼອກລວງຫັ້ນນະ.
ເປັນຫຍັງຈະຄືຫຼອກລວງຂ້ອຍ?
ເອົາຍາຍວ່າເບິ່ງນ້ອງເມື່ອກີ້ບໍ່ຢາກ.
ສາວພອນເນາະ.
ໂອ້ຍ ກືນບໍ່ລົງນະ.
ໃຫ້ເວົ້າ.
ທີ່ບໍ່ຢາກກໍສ້າງມາແຕ່ຄົນນີ້
ເນາະ. ຍັງດີຈ້າ ຍັງບໍ່ຕາຍ ຜີບໍ່ຢາກ.
ເຮົາບໍ່ຢາກເຮົາໄລ່ເຮົາໄປ.